ภายในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับก็คือโครงการจัดตั้งกองบริหารกายภาพและสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็คือจะอยู่ทางประตู3นะครับ เวลาเราเข้ามาทางประตู3ก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ เริ่มเวลา 8:30 น.ครับ แล้วก็จุดแรกที่จะไปเก็บนะครับก็คือคณะเภสัชศาสตร์นะครับ จะเป็นจุดเล็กๆนะครับมีประมาณ 3-4 ถังนะครับ จะอยู่ฝั่งทาง ถ้าเราไปทางประตู3เราก็จะอยู่ฝั่งทางตรงข้ามกับคณะศิลปศาสตร์นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น อาคารเรียนรวม5นะครับ จะเป็นจุดขยะที่ใหญ่นะครับ เพราะว่าตรงนั้นนะครับจะมีทั้งอาคารเรียนรวม4สำนักคอมนะครับ แล้วก็อาคารเรียนรวม5นะครับถือว่าเป็นจุดใหญ่มากเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะวนรถมาที่อาคารเรียนรวม4นะครับ ก็จะออกไปคณะเกษตรศาสตร์นะครับ คณะเกษตรศาสตร์จะอยู่เป็นจุดใหญ่เช่นกันเพราะว่า จะมีหลายตึกนะครับ แล้วก็ที่โรงอาหารของคณะเกษตรศาสตร์ด้วยครับ จากนั้นนะครับก็จะ ขับรถนะครับผ่านสี่แยกของคณะเกษตรศาสตร์นะครับ ไปที่คณะวิทยาศาสตร์นะครับ ตรงข้ามกับ คณะของวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ที่เป็นที่ฝึกงานหรือว่าที่ทำงานการทดลองนะครับ จะเป็นจุดใหญ่มาก ขยะอันตรายขยะเปียกและก็ขยะแห้งครับเพราะว่าใช้ในการทดลองก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็จะ วนรถมาทางตรงนี้นะครับข้างๆคณะเรานะครับ ที่ว่า อยู่ตรงนี้ก็จะมาเก็บของคณะวิศวกรรมศาสตร์อีกจุดหนึ่งนะครับ จุดเล็กๆครับ จากนั้นนะครับเราก็จะวนอ้อมคณะเราครับไปทางโรงอาหารนะครับ ก็จะไปที่คณะรัฐศาสตร์นะครับ ที่จะอยู่เฉพาะที่ตรงจอดรถนะครับ ระหว่างคณะรัฐศาสตร์แล้วก็คณะศิลปะประยุกต์นะครับ จากนั้นก็จะมาที่โรงอาหารกลางนะครับ หลังใหญ่หลังใหม่นะครับ เพราะว่า